สวัสดีค่ะธรรมสวัสดีค่ะอีพ่ออีแม่พี่น้องป้องป่ายเนาะ มื้อนี้เช้าวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคม มื้อนี้ลูกมาครูนกมาใส่ผนา เห็นด้านหลังของลูกบ่ค่ะนี่คืออนุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะบ้านเฮาเอิ้นว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะคะครูนกถือว่าเป็นบุญค่ะ มาแวะพักอยู่นครไทยสิไปร่วมงานศพของแจ็คนะคะ อ่ามื้อนี้สิไปส่งแจ็คแจ็คสิเขาเอิ้นว่าสิเปลี่ยนเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิล่ะ ดังนั้นจึงพากันเดินทางมาส่งแจ็คนะคะสองคนค่ะมากับพี่เทืองนะคะ จะเดินทางกลับมื้อนี้ล่ะค่ะแต่พอแวะมาอำเภอนครไทยซึ่งพี่เทืองบอกว่าแค่ผ่านตลอดเลยบ่เคยแวะ บาดนี้เฮาก็เลยสิเดินทางไปพิษณุโลกแหมค่ะ อ่าจะแวะกราบพระพุทธชินราชถ้าผู้ใดก็ค่อยตามเด้อค่ะอาจจะหลายคลิปจักหน่อยถ้าหม้องใดดีๆครูนกสิขอแชร์นะคะวันนี้ก็จะขอแชร์เช่นเดียวกันค่ะพี่น้องป้องปายจ๋า ขออนุญาตเจ้าค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะพี่น้องเบิ่งย้อนแสงจักหน่อยบัดนี้กลับมาเด้อกลับมา ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือบ้านบ้านเฮาเคยเรียนประวัติศาสตร์แม่นบ่คะเอ่อเรียกว่าพระร่วงค่ะ องค์พระร่วงนะคะ คาถาของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะตั้งนะโมสามจบนะคะลูกตั้งไว้แล้วนะคะ เอหิภูโตมหาภูสะเทวโกกะโรหิพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อาคัจเฉยะ อาคัจเฉหิ กะโรหินะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ได้กล่าวไว้ว่าฟังเด้อค่ะ กษัตริย์บ้านเฮาหรือพ่อที่ปกครองลูกนี่คือการปกครองแบบแรกที่เฮาพ้อก็คือปกติพระมหากษัตริย์จะปกครองอ่าแบบ แบบเทวะนะคะก็คือเทวดาแต่ท่าน ใช้การปกครองบ้านเมืองแบบพ่อปกครองลูกเป็นองค์แรกนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่าอาจสิยาวแน่เด้อค่ะครูขอถ่ายทอดนะคะว่า เบิ่งองค์พ่อไปเนาะค่ะ แผ่นดินนี้กูสร้างไว้ ให้ลูกหลาน ได้สืบสานรักษาอยู่อาศัย จงสืบเผ่ารักพงให้คงไทย ใครมุ่งร้ายทำลายต้องหายนะ ค่ะท่านปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ประพันธ์ถวายไว้นะคะพี่น้อง ค่ะนี่คือ บทนะคะ บทกลอนที่ประพันธ์มาเพื่อสร้างไว้ให้ลูกไหว้พ่อ หรือพระร่วงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เราเรียกท่านว่าพ่อ เนื่องจากท่านปกครองแบบพ่อปกครองลูกก็คือดูแลลูกนั่นเองค่ะ ราษฎรก็คือลูกนะคะ ดังนั้นพ่อจะดูแลลูกนะคะ ใครมีเรื่องทุกข์ใครมีเรื่องร้อนให้บอกพ่อมากล่าวพ่อและพ่อจะดูแลนะคะ มื้อนี้ครูนกมาสมัครเป็นลูกอีกคนหนึ่งเพราะว่าเกิดในแผ่นดินนี้ค่ะ ลูกขอประทานพรเจ้าค่ะ ขอพ่อรักษาลูกเด้อ คุ้มครองปกปักรักษา ไปไสให้พ้อคนดีกัลยาณมิตร พบพ้อแต่สิ่งดีๆ คนมารทานให้ให้หนีให้พ้น พวกลูกทั้งหมดเด้ออ่าฝากพี่ฝากน้องค่ะ ฝากพ่อฝากแม่ อันผู้ใดที่บ่เคยมาผู้ใดบ่เคยเห็น นี่คือกลางเมืองนครไทยค่ะ กลางเมืองนครไทย จั่งใดก็ดูแลสุขภาพ ให้มีโอกาสได้พบได้พ้อสิ่งดีๆ คือครูนกเด้อ สาธุนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ